ครับผมสำหรับคลิปนี้คลิปนี้เราพามาชม แอม รากหญ้าราคาถูกนะครับผมเอาใจเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ชอบ power amp ราคาถูกนะครับผมอ่า ครับผมเริ่มต้นที่ power amp Pro Eurotech นะครับผม Pro Eurotech ไอรุ่น อี ยู หนึ่งร้อยนะครับผม <coughs> กำลังขับ ก็ขับสิบห้าได้ค่าละสองนะครับผม ใช้งานได้ปกติจะมีสองตัวนะครับผมสองตัวก็คือตัวบนกับตัวที่สองนะครับอยู่ราคาก็อยู่ที่ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ Eurotech อี ยู หนึ่งร้อยนะครับผมนะครับตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับถัดลงมาก็จะเป็นพี่ใหญ่ขึ้นมานะครับผมจะเป็น Eurotech นะครับผม Eurotech เอ็กซ์ ที ยู สามห้าศูนย์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาขับสิบห้านิ้วได้ค่าละสองเหมือนกันนะครับผม ใช้งานได้ปกติราคาก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับ Eurotech อี ยู เอ็กซ์ ที ยู สามห้าศูนย์ บี แอล นะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็นตัว เอ็ม บี เอ เอ็ม บี หนึ่งพันห้าร้อย ดับเบิลยู นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้สเปคก็น่าจะอยู่ที่ข้างละสามร้อยวัตต์นะครับผม ใช้งานได้ปกติขับสิบห้าข้างละสองก็ยังได้อยู่นะครับผมราคาถูกๆครับผมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม เอ็ม บี เอ นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตัว เอ็ม บี เอ นะครับผม เอ็ม บี เอ รุ่น วาย เอ สาม นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับผมขับสิบห้านิ้วได้ข้างละสองขับสิบแปดได้ข้างละใบนะครับผมตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับผม สี่พัน บาทนะครับ วาย เอ สาม นะครับ เอ็ม บี เอ วาย เอ สาม นะครับ อ่า ถัดลงมาเป็นรุ่นเป็นยี่ห้อ Pop Sound นะครับผม Pop Sound นะครับ กำลังขับตัวนี้อยู่ที่กำลังขับ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมคูณสองก็จะเป็นเก้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้นะครับ ครับตัว Pop Sound ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับผม สี่พัน บาทนะครับตัวนี้ครับ สี่พัน บาท ครับ Pop Sound นะครับผมอ่า สำหรับตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว เค เค Sound นะครับผม เค เค Sound บี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน ดับเบิลยู นะครับผม ตัวนี้ ขับสิบห้าได้ข้างละสองเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ขับสิบห้าข้างละสองได้นะครับผม จะเป็นรุ่นใหญ่กว่าตัวเอ่อ Eurotech อี ยู ร้อยนะครับผม ครับตัวนี้ก็ขายกันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ครับราคาก็ยังติดกันอยู่นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่า เอาใจพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมหลักยาเราราคาบ้านๆนะครับผม ราคาถูกๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแต่ละตัวนะครับ นี่แหละครับ <coughs> ด้านหลังแต่ละตัวก็ยังสวยกันอยู่นะครับนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับผม นะครับ อ่าด้านหลังแต่ละรุ่นนะครับไม่จะไม่ว่าจะเป็น Eurotech ทั้งสามตัว หรือว่า วาย เอ สาม Pop Sound นะครับผม นี่แหละครับ ด้านหลังนะครับ ให้ชมกันนะครับ อ่าพี่ๆท่านไหนสนใจก็จัดเลยครับผม ร้านเราอยู่ที่ท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมกับร้านเฮงซาวอะไรนะครับ ร้านเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมมีแต่โอนและส่งนะครับ แจ้งให้พี่ๆ เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับผม ครับสำหรับคิดแอม รากหญ้าราคาถูกก็ต้องจบวงเพียงแค่นี้นะครับผมราคานี้จะเป็นราคาส่งท้ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ไปใช้ใน เทศกาลมหาสงกรานต์กันนะครับผม รีบจัดเลยนะครับผมก่อนที่ของจะหมดวันนี้ ยังส่งทันอยู่นะครับอ่าพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับผม นะครับผมที่สวยก็เลือกเอาเลยครับราคาเบาๆตามที่ผมแจ้งนะครับผม อ่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ